โอเค กล้องโอเคไหม เฮ้ยทำไมเน็ตเป็นงี้ ก็โอยูก็โอยู สวัสดีสังคมเราห่างหายกันไปนานมาก และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่หนู กลับมา อีอี มาแป๊บเดียวนะออนมาแบบคิดว่าน่าจะมา15 นาที โอเคทุกคนมีเรื่องอะไรถามมาเลยถามมาเลยเดี๋ยวเราจะต้อง ไปทำอย่างอื่นแล้ว เช่นไปเล่นเกม ถึงเวลาที่หนูต้องได้เล่นเกมแล้วนะทุกคน อุ๊ยชาร์จแบตคอมทิ้งไว้ดีกว่า ขอชาร์จแบตคอมก่อน ชาร์จแบตคอมก่อนนะ จะได้เล่นยาวๆ สวัสดีจ้า มา สงสัยอะไรเปิดให้ถามคำถามเลยจ้า เป็นไงสบายดีไหมก็ช่วงนี้ได้อยู่ค่ะ นอนเยอะมากช่วงนี้นอนแบบ เหมือนชีวิตขาด การพักผ่อนไม่นาน ขอแว่นละกัน ผมมันจะเละๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าวันนี้ไป อุ้ยมีเพื่อนลงสตอรี่ยังนะ ไป ลีดทูมาค่ะ ทำสไตลิสต์แก๊งคิวปิดยังไงบ้าง แก๊งคิวปิดใช่ไหมจริงๆแก๊งคิวปิดพี่ๆทีมงานเขามี reference มาให้แต่แรกอยู่แล้วว่าอยากได้อะไร ค่ะ ก็หนูหาตาม ref เขาแล้วก็มีเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยใน detail ชุด เพราะว่าคือหนูอะ ไม่ได้จบแฟชั่นมาใช่ปะแล้วหนูก็ เย็บผ้าไม่เป็น แต่ว่า วันนั้นหนูต้องแก้เสื้อผ้า พูดแปลกๆไปถึงแก้ชุด แก้แบบอะไรเงี้ย ก็ตั้งแก้ เสร็จประมาณตี 4ต้องใช้ชุดตอน10 โมงเช้าอะไรเงี้ยคือตอนแรกกะว่าจะไปแก้ ที่ห้างอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูว่าเย็บผ้าไม่เป็น หนูก็เลยหาวิธีอื่น ที่แก้ได้ แบบว่า หาจนมันได้ทุกคน ก็เป็นชุดที่ออกมาใน MV นะคะชุดสีขาว อีอี ขอกำลังใจกดบัตรในพรุ่งนี้หน่อย สู้ๆทุกคนมาดูกันเยอะๆนะ บอกเลยว่า สนุกแน่นอนเพราะว่า <laughs> มีการ read through แล้วเรียบร้อย แล้วก็ เห็นบททุกอย่างแล้วเรียบร้อย รู้สึกว่าทำหลายงานมากเลยช่วงนี้ ที่ไม่ใช่แบบว่างานไอดอล <laughs> ทุกคนอาจจะเห็นหนูแบบว่าห่างหายหน้าตาจากการเป็นไอดอลไปสักพักหนึ่งใช่ไหมช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าหนูไปทำสไตลิสต์มาแบบว่ายาวๆเลยครับผม ไม่รู้ว่าพูดได้ไหมแต่ว่า ก็ ฝาก ทุกๆเพลงของ ซิงเกิล Color Con ด้วยนะคะ บอกเลยว่า โซจึงจึงปึ้งปึ้งโซโซมากๆ คือชุดพี่เอิญอะหนูได้โจทย์มา คือจริงๆอะอยากเก็บไปเล่าพร้อม MV เพราะว่า MV ยังไม่ออกใช่ไหมล่ะทำไมหน้าม้ามันเป็นแบบนี้น่ะ อยากให้หน้าม้ามันสวยๆอะทุกคน คืออยากเล่าพร้อม MV มันจะได้แบบเก็ตชุดมากขึ้นอะไรเงี้ย <laughs> ได้ตังค์เพิ่มไหมก็ได้ค่ะ ก็แยกตาม นั้นแหละ แต่ถามว่ารวยไหมก็ยังไม่รวยนะคะทุกคนทำงาน ไปเรื่อยจนกว่าจะรวยค่ะ คือจริงๆทุกคนอยากให้รอดู MV ก่อน บางชุดทุกคนยังเห็นไม่เต็มที่ทุกคนต้องรอดู MV จริงๆนะ อย่าเพิ่งติติง ถ้าดู MV แล้วชุดมันยังไม่เลิศ มาว่าได้แต่ห้ามใช้คำหยาบ เพราะถ้าใช้คำหยาบ หนู ก็จะทำไมคะ หนูก็จะเสียใจไงล่ะ เข้าใจไหม ดังนั้นพูดจากันดีๆห้ามใช้คำหยาบนะคะทุกคน ติได้ชมได้ รอบติไว้หรือว่าชมไว้เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นข้อต่างๆให้ทำ ถ้ามีโอกาสได้ทำ MV อื่นๆนะครับ ครับก็ พูดอะไรดีอะ คือก็อย่างที่บอกว่าน้องแซดคิวปิดคือเขามี reference มาแล้วเรียบร้อย จริงๆวันนั้นเครียดมากเพราะเป็นวันแรกที่ รู้ว่าต้องทำชุดในแบบที่ตัวเองเย็บผ้าไม่เป็น หนูทักไปหาเพื่อนที่เรียนแฟชั่นเลย ทักไปว่า เอ้ย คือมันต้องใช้ผ้าลูกไม้ใช่ไหมหนูว่า ช่วยด้วย มีผ้าลูกไม้ไหม มีขายไหมเพื่อน เดี๋ยว ขับไปหาที่บ้านเลย เดี๋ยวไปขอซื้อต่อ เพื่อนบอกไม่ได้อยู่บ้านเลยอะไรเงี้ย มาต่างจังหวัดดูทำไงดี หนูก็ขนทุกผ้าที่มีอยู่ในบ้านออกมานั่งขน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  ขนมีอันไหนที่ใช้ได้บ้างอะไรเงี้ยใช้ใช้ใช้ตัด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 มาใช้ ปึ้งโซะซึ่งแล้วก็พวกพ็อปอุ๊ย ยังไม่ได้พูดเรื่อง accessory คือ จริงๆ accessory แต่ละคนมันมี detail นะทุกคน กัดมาเลยเหรอ <laughs> พ่อจะไปกัดให้หนูเลยเหรอ คิดถึงพีคจังไม่ได้เจอกันนาน งุย หนูเห็นนะ หนูเห็นนะว่าพี่ไปอยู่ไหนมา <laughs> ล้อเล่น ไม่หมายถึงว่าเห็นจริงๆ แต่ว่าอันนี้ล้อเล่น นั่นแหละ ก็จริงๆมันมี detail มากมาย คือเขาให้โจทย์มาว่า accessory อะอยากได้แบบว่ามีความเหนือ มีความแบบเหนือเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าในเพลงมีภาษาเหนือใช่ไหมทุกคน ซึ่งหนูอะก็ถามเขาว่าอยากได้แบบเหนือจ๋าๆเลย เครื่องประดับแบบตอน แบบ MV 2565ไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าหนูอะเห็นชุดแล้วตอนที่หนู pre ชุดมาอะไรเงี้ย หนูก็ อุ้ยแต่มันจะไม่เข้ากับชุดหรือเปล่า หนูก็เลยลองเสนอไปเพิ่มว่า หรือว่าพี่อยากได้แบบเหนือประยุกต์ไหมคะ ถ้าเหนือประยุกต์หนูว่ามันน่าจะเข้ากว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ MV คือหนูไม่รู้ว่า MV อ่ะมันเกี่ยวกับดอกไม้ แต่หนูแค่รู้สึกว่า พอมันเป็นดอกไม้แล้วมันดูแบบว่าแบบ represent ความเป็น เพื่อนๆดีอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่ามันน่ารักด้วยกำลังเข้าเทรนด์ ดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันหลายงานแยะ ถูก เพราะว่าหนูมาทำงานตรงนี้นะคะทุกคน เย่ อวยพรกดบัตรพรุ่งนี้หน่อยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนที่ตั้งใจแล้วก็เก็บเงินมาดูพวกเรานะคะ กดได้ทุกที่นั่งเลย บอกเลยว่าอยากให้มาดูจริงๆ สู้ๆ หนูรอดูกดได้อย่าลืมมาอวดกันด้วย รู้สึกไม่ได้คุยกับทุกคนนานเกินไป นั่นแหละ ก็จริงๆสร้อยหลายๆคนอะมี detail ที่แตกต่างกันทุกคนลองไปดูได้ แล้วก็มีตรงหูใช่ไหม หูก็ไม่เหมือนกันนะ มีสองคนที่เหมือนแบบว่าเหมือนกันแค่สองสอง ลองดู detail จะไม่เหมือนกันทุกคนลองดู จริงๆ detail มันแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย แล้วหนูอะเลือกที่มันเป็น คือตอนแรกคิดหนักมากว่าจะเอาเครื่องประดับผมเป็นอะไรดี คือหนูแค่รู้สึกว่าสร้อยมันน้อยไป แต่หนูไม่อยากให้เพิ่มอะไรเยอะกว่านี้แล้วเพราะหนูกลัวมันอึดอัดเกินไป แล้วก็ไม่เข้ากับชุดด้วยอะไรเงี้ย คือตอนแรกในชุดอะมันไม่ได้มีโบ แต่หนูอะเติมไปให้เพิ่มเองแหละ ชอบไหมคะอาชีพสไตลิสต์ <laughs> ทุกคนคือถามว่าชอบไหมคือหนูชอบตอนที่งานหนูมันออกมาสำเร็จแล้วแต่หนูไม่ชอบตอนที่มันอยู่ใน process เพราะหนูเป็นคนที่เวลาทำอะไรใช่ไหมหนูไม่เคยรู้สึกว่าหนูอะเคยรู้สึกช่วงหนึ่งว่าหนูเป็น perfectionist มากๆแบบมากๆงือ ล็อก VIP box ให้หน่อยเฮ้ย เลยนะ เมื่อวานรุ่น3เล่นเกมเป็ดฮาพีคมากครับก็หาทุกคนนั่นแหละทุกคนก็ตลกพี่เอิญเรียกหนูดูชุดกี่รอบล่ะ <laughs> หนูแบกปีกด้วยไหมเห็นคนนี้ใส่ปีกหนูไม่ได้แบกไปค่ะในของพี่ทีมงานแล้วก็ผ้าปิดตาทุกคนหนูไม่ได้ทำผ้าปิดตานะ ทีมผ้าปิดตาเป็นทีมของพี่ๆทีมงานทำครับหนูทำแค่สร้อยแล้วก็เป็นชุด overall แต่ไม่ได้ทำแบบพ็อปเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูชอบ ผ้าปิดตากันน่ารัก ได้ทำเพลง Next Girl ด้วยมุ้ยเธอ รอดูครับรอดู <laughs> เมื่อกี้หนูเล่าถึงไหนแล้วนะ อ๋อใช่ ที่ตรงหูใช่ไหม ใช่ป่าวะคือช่วงนี้หนูรู้สึกว่าหนูนอนน้อยหรือเปล่าหรือหนูนอนเยอะเกินไปหนูรู้สึกว่าสมองหนูมันแปลกๆลืมง่าย จำง่ายลืมง่ายผมยาวแล้วนะทุกคนมันก็ยาวขึ้นเล็กน้อย เราดูถ้ากลับก็นั่นแหละตามนั้น เราจะเล่าอะไรต่อนะ ขอนึกก่อน ลืมอ่ะ <laughs> จะ15 นาทีแล้วอ่ะลืมอ่ะ ใช่สมาธิสั้น <laughs> คือช่วงที่ผ่านมาหนูทำงาน จริงๆมันหนักเพราะมันเป็นหน้าที่ของหนูเองแหละเอางี้ดีกว่า อ๋อใช่ถามว่าชอบทำงานสไตลิสต์ไหมหนูบอกว่าหนูชอบนะคะแต่ว่าหนูไม่ชอบ process ตอนทำงานเพราะว่าหนูอะเป็น perfectionist แบบที่หนูไม่รู้ตัวหนูรู้สึกว่าหนูชิลนะจนเวลาถ้าสมมติหนูได้รับมอบหมายงานหนึ่งที่มันค่อนข้างจริงจังแล้วก็ มีผลมากๆกับตัวหนูอะ หนูจะตั้งใจมากๆแล้วก็จะทำจนกว่ามันจะเสร็จถ้ามันไม่เสร็จหนูก็จะทำจนกว่ามันจะเสร็จอะจะไม่โฟกัสอย่างอื่นเลยหนูจะโฟกัสแค่อันนี้อันเดียว แบบ นั่นแหละ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ ทำให้หนูคิดว่าหนูอาจจะแบบอยากไปเรียนแฟชั่นเพิ่มเติม แต่หนูจะเปิดเทอมอยู่แล้วหนูก็เลยบอกว่าอาจจะไม่มี เวลาไปเรียนแฟชั่นแล้ว แต่หนูดีใจมากว่าเพื่อนๆสวยมากทุกคน คือตอนแรกหนูคิดไว้ในใจใช่ว่าตอนหนูทำชุดนี้เสร็จออกมาคือหนูลงดับลงอะไรหนูก็แบบมันสวยไหมวะ คือกลัวเพื่อนใส่ออกมาแล้วเพื่อนไม่ชอบมาก คือหนูอะรู้สึกว่า เฮ้ยแต่เราก็มั่นใจนะว่าสิ่งที่เราทำออกมาเมื่อคืน คือหนูไม่ลองกับตัวหนูเองใช่ป่ะ แต่หนูอะกางออกมา ดูเลยว่ามันเข้าหรือยัง มันเข้าทรง มันสวย มันอะไรอย่าง เพราะว่าแก้เยอะนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะ ไม่เยอะ มีปัญหานิดนึงอะไรเงี้ย ที่บางจุดมันแก้ไม่ได้จริงๆ แต่ว่าก็คุยกันหน้างานแล้วว่า โอ้ แบบนี้ได้ค่ะอะไรเงี้ย เพราะถ้าแก้มันจะไม่สวย หนูก็เลย โอ้ เป็นภาพรวมนี้นะคะ ก็ฝากไปดู MV Sad Cupid ด้วยนะทุกคน ออกแล้วเรียบร้อย ส่วนเรื่องเนื้อหา MV จะเป็นยังไง หนูว่าต้องไปถามที่ member เอง เพราะหนูก็ไม่รู้ค่ะ member ที่อยู่ใน MV นะคะทุกคน เย้ นั่นแหละ MV น้องแซดยังโออยู่ ส่วน MV พี่เอิญโชฮัตสึโนะนะคะทุกคนก็ ฝากด้วย ถ้า พูดเยอะไม่ได้กลัวหลุด <laughs> ก็ฝากด้วย ฝากดู MV เต็มด้วย แบบว่าติชมยังไงได้เลยเรียบร้อย แต่ว่าต้องคุยกันแบบสุภาพเรียบร้อยนะทุกคน เพราะถ้าทุกคน พูดจาไม่ดีกับหนูนะคะ หนูก็ เหมือนตอน Live หนูก็จะเสียใจ ก็จะเสียใจหนูก็ทำไมด้วยทุกคนก็คงจะรู้ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพื่อนสวยไงเก่งมากขอบคุณครับ นี่ไง skill เย็บผ้ามานิดนึงแล้วเก่งมาก คือหนูไม่ได้เย็บทุกคนจริงๆ ชุดนี้หนูไม่ได้เย็บเลย <laughs> แง่หนูเย็บผ้าไม่เป็นหนูเลยใช้ skill อื่น อุ้ยอะไร พี่โมฝากความคิดถึง ไม่รู้ไปไหนไม่ยอมมาดู Live อ้าว คือจะไปแล้วนะเนี่ย คือมาแป๊บเดียว สวัสดีครับ มาตอนไหนจ้าเพิ่งเล่นเกมดราก้อนบอลเพลินๆ อ้าว หนูมาตอน4 ทุ่มค่ะ จริงๆจะไปตอน15เนี่ยเดี๋ยวจะไปแล้ว ปล่อยยูตะไปจัดการเลย ไม่เอาอ่ะ สงสารยูตะ นั่นแหละ ก็ กาวร้อนหรือเปล่าไม่ใช่กาวร้อน ไม่ใช่กาวร้อน รอดูงานที่แล้วนะครับหยอกหยอกเฮ้อ ไปไหน ไปเล่นเกมสิ ทุกคนหนูซื้อภาคเสริม The Sims คือหนูอดใจไม่ไหวจริงๆ คือตอนแรกหนูคุยกับตัวเองแล้วว่าเดือนนี้หนูซื้อแค่ภาคเดียวใช่ปะเพราะว่าหนูก็จะเก็บตังค์ ไป ทำกิจสักอย่างของหนูได้แหละ เพิ่งมาไม่แจ้งเตือนอ่ะ เอ้า น้องแอป นั่นแหละ แล้วหนูก็ทนไม่ไหว หนูก็เลยซื้อไป2ภาคเลย เอ้ย หนูซื้อไป3ภาค หนูเสียเงินไปแล้ว <laughs> หลายบาทมาก แล้วหนูก็กำลังจะซื้ออีก1ภาค เพราะว่ามันคือภาคใหม่ทุกคน แล้วหนูอยากเล่นมาก หนูไปเห็น ใน YouTube ที่หนูตามอยู่อะไรเงี้ย หนูชอบดูเขามาก แล้วหนูก็ใช้โค้ดเขาด้วย เพราะว่าจะได้ support คอนเทนต์เขา หนูว่าจะซื้อตามแหละ แต่ว่าหนูขอคิดก่อนคือผมมันไม่ออกสักที อุ้ย บักผมนี่ โอเค ออกแล้ว หมดไปเท่าไหร่ลูก ไม่ เราจะไม่พูดเรื่องจำนวนกัน มันเป็นความสุขทุกคน คุณหนูแบบ ฟินอะ คือแบบ มีเครื่องแหลกนิดหน่อยทุกคน เพราะหนูใช้แม็กเล่นใช่ไหม ซื้อบัตรแฟนมีตเกตไปแล้ว เดี๋ยววาร์ปจากยูเนียนไป เย้ มาเลยทุกคน หนูเห็น setlist แล้วเรียบร้อยบอกเลยว่ามันระเบิดกระจุยกระจายนะครับผม แต่ยังไม่ได้เริ่มซ้อมกำลังจะซ้อมเลยทุกคน เดือนนี้ซ้อมเยอะมาก นั่นแหละก็ฝากอะไรอีก ฝาก BT ฝาก stage น้องมีน แล้วก็ฝาก fan meet น้องเกดด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ฝากคอนรุ่น ไม่ใช่คอน ใช่ คอน The Musical รุ่น 3 ด้วยนะคะทุกคนบอกเลยว่าสนุกเด็ดเผ็ดมันครบตลก เย่เฮ้ย สู้สู้สู้ถ้า MV พี่เอิญออกแล้วเดี๋ยวหนูจะมาเล่าคอนเซปต์ให้ฟังนะคะ ตอนที่หนูไม่เหนื่อยแล้วก็มีเวลาด้วย อีอีเธอทำชุดเพิ่มให้ fan meet เกดด้วยไหม บอกน้องเกดจ่ายตังค์หนูมาค่ะ เดี๋ยวหนูทำเพิ่มเลย ตังมางานไปแค่นั้นเลย ง่ายๆ ฝากแล้วโปรดมาเอาคืนนี้ ทีนะครับ ไปแฟนมีเกตไม่ได้อย่างเงี้ย เอ้า พี่ไปไหน พี่ไปไหน ทำไมเวลามันมาใกล้หน้าหนูมันถึงไม่ชัดอ่ะ ก็ชัดนี่หว่า เย้ หนูไปเล่นเกมมานะทุกคน คิดถึงทุกคนมากๆ เจอกันงานจับมือด้วย โอ้โหเยอะจังเลย ลืม ฝากก่อน ลืมเจอกันงานจับมือวันที่ 12 13 นี้นะคะ ก็ ชุดบอกไปหมดแล้วเรียบร้อย โอ้ยใช่ใช่หนูลืมแล้ว หนูลืมเลย หนูลืมหาชุด หนู ต้องหาชุดด้วย โอเคทุกคน ถ้าใครว่างฝากเตือนหนู ใน DM ก็ได้นะ หลังจบ Live บอกว่าต้องไปทำอะไรบ้างเพราะเดี๋ยวหนูเข้าไปอ่าน อยู่แล้ว โอเค มีจัดชุด เล่นเกม เล่นเกม มีจัดชุด แล้วก็ ทำอะไรนะ มีทำอะไรอีกนะ ลืมอะ <laughs> ลืมอะ โอเค ช่างมันเถอะ ภาพรวม ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เจอกัน วันไหนก็ไม่รู้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ